ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็ <laughs> อยู่ในพื้นที่ปกติกันบ้างครับไปตลาดกันมาหลาย part แล้วเนี่ย ตอนนี้ จ่ายตลาดจนเงินนี่คือหมดไปหลายบีแล้ว อย่างนั้นเราก็จะ มาดูอัปเดตนะครับ อัปเดตที่ เป็น Lucky Block World นะ ซึ่งเมื่อคืนผมอัดไปไว้คลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปมันเสียนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ gift ที่ผมได้มาเนี่ย มันจะเป็น gift ใหม่นะครับ นะแล้วซึ่งผมเปิดไปแล้วครับ ได้เป็นเจ้าตัวนี้นะปา คือจะได้เป็นเจ้าตัวกระรอกนะครับ นี่ เจ้าตัวกระรอกดีมากเลยนะครับ นะ ซึ่ง เจ้า อัปเดตเนี้ยมันคือ มันเป็น World ใหม่มานะครับก็เป็น Lucky Block World นะ ไปกันเลย ไปสำรวจกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสำรวจสักนิดหน่อยแล้วก็ไปดูที่หน้าเว็บนะ ตรงนี้นะครับคือถ้าเราขุดเนี่ย เราก็จะได้เป็นเหรียญ Lucky Block มาใหม่นะครับ เนี่ย Lucky Block มาใหม่นะ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญใหม่มานะ โอเค งั้นไปดูหน้าเว็บกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่หน้าเว็บกันแล้วนะครับ ซึ่งหน้าเว็บก็จะนี่ครับ ก็เป็นอัปเดต Lucky Block World นะ นี่ครับ ก็อันแรกนะครับก็จะเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพ World Lucky Block นะครับ Lucky Block World นะ ซึ่งก็จะเป็นกล่อง Lucky Block อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราขุดเนี่ย เราก็จะได้เป็นเหรียญ Lucky Block ใหม่ครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นสัตว์ใหม่นะที่มาในLucky Block World นะครับ นี่ครับ คือนี่เลยเป็นสัตว์ใหม่หมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น Huge อีก 2 ตัวนะ ซึ่งอัปเดตนี้ไม่มี Secret นะครับ แล้วผมลืมบอกไปนะ เขาเปลี่ยนจากอัปเดต 1 อาทิตย์นะครับ คือทุกอาทิตย์จะมี อัปเดตใช่ไหมครับ แต่ครั้งเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็น อัปเดตทุก 2 อาทิตย์ คือ จะอัปเดตน้อยลงนะครับ คือ ไม่ถี่อ่ะ 2 อาทิตย์อัปเดตทีนะครับ ก็จะได้มีเวลาวางแผนมากขึ้นนะ สำหรับคุณเพสตันนะ จะได้แบบ คือ อัปเดตช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ คืออัปเดตนี้ก็แค่อัปเดตเป็น World ใหม่มานะครับ Lucky Block Egg นะครับ ก็ใช้หน่วยเงินของ Lucky Block นะ นี่ Lucky Block Gold นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเราขุด Lucky Block เนี่ย ก็จะได้แต้มมานะ ถ้าแต้มครบ 10,000 เนี่ย เราจะสามารถ คือเราจะได้ไข่มา 8 ฟองนะครับ แล้วมันจะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะ แล้วก็ Lucky Block Upgrade ครับ อันนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะว่าเราจะคือให้ได้เหรียญมากขึ้น โดยใช้หน่วยเงิน Lucky Block อัปเดตนะครับ ในการอัปเกรดนะครับ มีประมาณนี้นะครับ มีTrading นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยครับ ซึ่งมันเอาไว้ทำอะไรครับ มันเอาไว้ค้นหาฮิวครับ ค้นหาฮิวค้นหาไททานิกค้นหาสัตว์ ทุกคนสามารถค้นหาได้และย้ายเซิร์ฟไปได้ครับ อันเนี้ยเป็นของใหม่ที่ผมชอบมาก แบบชอบแบบสุดๆเลย แล้วก็ New Hive Gift นะครับ คือเมื่อคืนผมได้มาแล้วแต่คลิปมันเสียก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ อัปเดตนี้นะครับ มาครับเราก็มาอยู่ใน Roblox กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคือตรงเนี้ยผมนั่ง farm มาแบบสุดยอดเลยว่า ผมอัปเกรดมา เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลย นี่ นะ อัปเกรดมาเยอะแยะเลย ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับ เรียกว่าซื้อเป็น game pass ห้อง VIP ครับทุกคน นะ เพราะว่าในโลกจริงๆเนี่ย เขาแย่งกัน farm ครับ เขาแย่งกัน farm เลยนะ มันแย่งกัน farm จริงๆครับ ผมคือต้องทนไม่ไหวต้องมาสร้างห้อง VIP นะครับ ต้องมาสร้างห้อง VIP เล่นนะ ไม่งั้นมันแย่งกันแบบสุดๆเลยครับ มา ที่ตรงนี้กันต่อครับ คือถ้าเราขุดกล่องใหญ่เนี่ย เราก็จะได้เป็นแต้มด้านบนทุกคนเห็นไหมครับ นี่เป็นแต้มด้านบนนะ แล้วก็จะได้เป็นหน่วยเงินเหรียญของ Lucky Block ด้วยนะครับ ของ Lucky Block World นะ ก็อีก 2 อาทิตย์เราก็จะมีเวลาทำ quest ทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากให้มันอัปเดตเร็วๆก็มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ นี่ก็ขุดไปเลยครับง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมากครับ ซึ่ง ก็จะมีไข่ใหม่มานะ นี่เป็น Lucky egg นะครับ ก็ใช้หน่วยเงินเปิดเหมือนกัน ซึ่ง ผมเปิดได้น้อยมากอะ ได้ Mythical แค่1ตัวนะครับ ส่วนอีก2ตัวเนี่ย ผมเจอคนแจกนะ นะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้ก็ farm ยากใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้ farm กันง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเนี่ยดูดิ ได้เหรียญทีละ 1M นะครับ อันนี้ขนาด boost นะ ดู เนี่ย นะครับ ผมก็ต้องไป boost ให้สุดๆนะครับ ให้สุดเลย นะ แต่ตรงนี้มานะครับ เนี่ย เราจะได้ไข่เป็นอันนี้มาครับ ถ้าแต้มครบ 10,000 โอ้ เกลือเรือเรือเรือเกลือเต็มไปหมด เกลือเต็มไปหมดเลยไม่มีอะไรแบบอร่อยอร่อยมากกว่านี้เหรอ นอกจากเกลือเนี่ย นี่คือแบบสุดยอดมากนะครับ มา ก็ขุดกันต่อเลยครับ นี่ขุดกันต่อ ขุดกันต่อเลย นี่ครับ ก็จะได้เหรียญน้อย ถ้าใครว่างๆไม่รู้จะมาทำอะไรก็มาขุดตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ขอกลับโลกปกติก่อนนะ Lucky Block World นี่ผมว่า Huge มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ Huge มันดูแบบเหลี่ยมเกินไปอ่ะมันดูเหลี่ยมเกิน ซึ่งมาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Trading Plaza กันก่อนต่อนะครับ กันต่อนะ ไปที่ Trading Plaza ตรงนี้นะ เพื่อไปดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะ เพราะผมยังไม่ได้ทดลองเลยครับว่ามันใช้งานได้จริงไหม ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะ มาแล้วครับที่ Trading Plaza นะ นี่ครับก็จะเปลี่ยนจากน้ำพุนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Trading Tournament นะ ใช่ปะ Terminal หรือว่า Terminal <chuckles> Tournament อะไรล่ะ Terminal นะครับ นี่นะ ก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจาก Start Diamond Party นะครับ Diamond Party จากที่อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ หน้าประตูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปลองใช้วันนี้ เราขอลองมาสำรวจตลาดกันหน่อย ขอสำรวจตลาดหน่อยสิ มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย คือพอเล่นไปเล่นมาเนี่ย พอมีเจ้าตัว teleport นะครับ คือเราก็จะขายสัตว์ได้ยากขึ้นนะ เพราะว่าเขาไปเซิร์ฟอื่นกันนะครับ นั่นคือข้อเสียนะครับ ข้อเสียแล้วคือข้อดีมันมีเยอะกว่าแหละเงี้ย ดูนะ สมมติผมอยากได้เป็น Huge อะไรดี Huge เพนกวินเงี้ย ผมก็ค้นไปเลยครับ คลิก คลิก แล้วก็ค้นนี่ครับ แล้วก็กด yes แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันค้นหาไม่เจอนะครับ แปลว่ามันไม่มีนะ แต่นี้เราค้นหาเจอครับ เราเลยวาร์ปมา มาแล้วครับ เรามาอยู่ในเซิร์ฟนี้ นี่ไง นี่ครับ เราเจอแล้วครับ เป็น Huge Party Penguin ครับ นี่เราเจอจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกนะ เป็นเจ้าตัวนี้จริงๆนะครับ มีอยู่ 152 ตัวนะตอนนี้ นี่ไม่ คือมันใช้ได้จริงๆนะครับ มันใช้ได้จริงๆ ไม่ได้โกหกเลยเกมนี่คืออัปเดตอันเนี้ยผมว่าเป็นอัปเดต Trading Plaza ที่แทบจะดีที่สุดเลยอะ เนี่ยดูนะครับ สมมติผมอยากได้ Huge อะไรอีกดี Huge Huge Pianta cat ผมก็ลองค้นดูนะครับ แบบธรรมดา นี่เจอแล้ว แล้วก็แค่วาร์ปไปแค่นั้นเอง เอา เซิร์ฟเวอร์ full โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ full เสียดาย อย่างนั้นก็ต้องเป็น แบบสีทองมีปะ ไม่มี แบบ rainbow ไม่มี แบบ shiny ไม่มี แบบนี้มันมีแต่มันเต็มหรือเปล่า เซิร์ฟเต็มหรือเปล่า เฮ้ย ไม่เต็มแล้ว ไปได้แล้ว เย้ ไปครับ ไปหาเลย มาแล้วเรามาแล้วเนี่ยเรามาแล้วไหนดูซิ ฮิวไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนฮิว ฮิว นี่ไงเนี่ยตรงนี้เลย เฮ้ยเนี่ยค้นหาได้จริงค้นหาได้จริง ดูนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าบังหน่อยโอ้โห ราคาพี่แพงไปไหนราคาประมูลมัน60-70พี่ขาย160อุ้ยแต่สวยนะเนี่ยแต่สวยนะเนี่ยผมว่าสวยนะ น่าดู ดูดีสวยอะ เออมันแพง แพงเกินไม่อะไม่นะไม่ไหวราคามันเกินเฮ้ยเพื่อน เพื่อนขายอะไรนะ100เอ้ยไม่ใช่100 785B จะบ้าหรือเปล่าให้ใครซื้อ พี่ให้ใครซื้อ ตรงนี้ก็มีอีก3ตัวนะครับขาย130พี่ โอ้โห แพงเกินเฮ้ยฮิวคอกี้ตรงนี้35ราคาเดิม28 29โอ้โหขายตัดราคากันเลยเหมือนผมเลย ตรงนี้อะไร โอเคปกติเจลลี่เพนกวินเนี่ยตัวนี้ราคา มันยังสูงเกินไป 35B นะสักประมาณ32 33เนี่ยผมรับไหว ผมรับไหว มาหากันต่ออันเนี้ยอีกทีนึงมันหาได้ไหม ขอเป็น ไททานิกอะไรดีไททานิกโฮโลแกรมแล้วกันมีป่ะ ไม่มีไททานิกโฮโลแกรมสีทองไม่มี rainbow ไม่มี อย่างนั้นเราเอาเป็นนีออนนีออนมีบ่ ไม่มี พี่โอ้โหไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย โอ้สงสัยต้องเป็นไททานิกอะไรดี ไททานิกอะไรใครใครมีเยอะ อะไรมีเยอะ ไททานิก ฮิวเบิร์ตฮิวเบิร์ต เฮ้ยไม่มีเลยไททานิกค้นยากนะเนี่ยไททานิกค้นยากนะเนี่ย มีไหมไม่มีผมว่าไททานิกเนี่ยไปอยู่เซิร์ฟโปรหมดเลยนะครับผมว่าน่าจะไปอยู่ที่เซิร์ฟโปรหมดเลยนะ งั้นเราค้นเป็นอะไรดีฮิวที่มันน่ารักน่ารัก ทุกคนครับ ทุกคนอยากลอง ค้นแพ็คเก่าๆไหม ทุกคนอยากลองไหมครับ คนแพ็คเก่าๆ คนแพ็คเก่าๆมา ลองดูหน่อยซิคนแพ็คเก่าๆหน่อยไม่มีเลยแพ็คเก่าๆ มีบ่ เฮ้ยมีแพ็คเก่าๆ นี่คือแพ็คเก่ามากเลยครับแพ็คเนี้ยเป็นแพ็คที่เก่ามากแบบเก่าแก่เลยอะระดับตำนานแพ็คเนี้ยครับแพ็คคริสต์มาสเนี่ย มาแล้วไหนไหน ไหนเอ่ยอยู่ไหน อยู่ไหน มันต้องมี นี่เจอแล้ว โอ้โห <laughs> แพงมาก แปลว่าถ้าผมซื้อแพ็คเก่าแล้วเก็บเอาไว้ แล้วก็ เอามาขายในอนาคตอีกสัก1ปี2ปี ราคาน่าจะดีแต่เป็นการลงทุนที่ <laughs> โคตรนานนานมากนะครับ นานมาก บอกเลยว่านาน นะ อยู่ไหนนี่ เฮ้ย คิวตัวนี้ อะไรเนี่ย ไม่เอา แพงเกิน แพงเกินปุยมุ้ย โอ้โห 200B ให้ใครซื้อ มัน สุดยอด แพง แพงมาก เนี่ย ฮิวเนี้ยแพงมาก มาครับ หา อันเนี้ย หาตัวสุดท้ายแล้วละกัน หาตัวสุดท้ายละ ไปแล้วเนี่ย ฮิวตัวนี้ เอาเป็นฮิวตัวที่น่ารักน่ารักหน่อยอยู่ไหน อย่างนั้นขอเป็นยูนิคอร์นละกัน rainbow unicorn มีหรือเปล่า มีไหนลองไปดูหน่อย ผมชอบยูนิคอร์นอย่างเงี้ย ยูนิคอร์นมันต้องมาอย่างเงี้ย มันสวย มันสวยเนี่ย มันสวย ต้องไปแล้ว ดูหน่อยราคาเท่าไหร่ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ไหน มีเปล่า มีเปล่า หาแบบเร่งด่วน เร่งด่วน โอ้โห แพงมาก มีกี่ตัวเนี่ย 4,000 กว่าตัวเอง โอ้โห 63 ราคาประมูล 63 ถึง 78 พี่เขาขาย 135 โอ้ พี่เกินไปหรือเปล่า มันแพงมากเลยนะ เฮ้ย ตัวนี้ ฮิวคิง คิงโคบาลา โคบาล่า โคบาล่า เอาอะไรดี ตลาดไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ โอ้ เราต้องค้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย นะ ขอดู mailbox นิดๆ โอ้โห 41 โอ้โห เยอะอยู่นะ นะ เยอะอยู่นะ เนี่ย นะ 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 ไปละ พอ พอ พอก่อน เดี๋ยวท้ายคลิป อดใจรอ อดใจรอ ผมลืมบอกไปนะครับว่า อีเวนต์เนี่ย หายไปหมดแล้วนะครับ คือ อีเวนต์เพียนต้ากับ อีเวนต์ เฟียสแมสนะครับ ก็คือหายไปหมดแล้วนะ คือไม่อยู่แล้ว หายจากลาไปในโลกนี้ เฮ้ย ไปจากโลกนี้ ไปในโลกนี้อะไรเรา นะครับ ก็นี่ไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โห เราจะจดจำนายไว้ เพียนต้า เพียนต้า แล้วก็เฟียสแมส นะครับ ไหนดูหน่อย นะ ขอดูหน่อย สี นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟปกตินะ ไม่ใช่เซิร์ฟ V นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ V ก็คือ Lucky Block เนี่ยมันจะเรียงตามลำดับนะครับ ก็ลำดับนะครับ ลำดับ <chuckles> ลำดับนะครับ นี่คือ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะเป็น 10 นะครับ คือ 10 แต้มนะ ก็เป็นสีเหลืองเจ้าตัวนี้เลยครับ แล้วก็อันที่2ครับ 25 ก็จะเป็นสีฟ้านะ ตรงนี้เลยครับ นี่ แล้วก็ 100 นะครับ ก็จะเป็นสีชมพูนะ ก็จะอยู่ตรงนู้นเลย นี่ ส่งไป นี่ได้ 100 ครับ นี่ แล้วก็ 5,000 แต้มครับ <chuckles> ก็เป็นเรนโบว์นะ ซึ่งตัวเนี้ยมันหายากมากครับ หายากมากนะ ผมแนะนำถ้าอยาก farm แนวแบบ farm เหรียญนะครับ ให้สร้างเซิร์ฟวีนะครับ แต่เซิร์ฟวีในนี้มันเสียเงินนะ เสียเงินนะ 400 Robux เนี่ย นะครับ ก็แพงใช้ได้อยู่ แต่ผมว่าคุ้มอ่ะ ใช้ได้ตลอดทั้งปี ทั้งปีทั้งเดือน นะ บอกเลย ใช้ยังไงก็คุ้ม โอเค ก็อัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เปิดกล่องจดหมายหน่อย เนี่ย เปิดกล่องจดหมายหน่อย โอเคครับ มาเล่นกันต่อ นี่ครับ สำหรับคนต่อไปก็ โอ้โห 42 เฮ้ย พี่ไลท์ พี่ไลท์อีกแล้ว พี่ไลท์ <tsk> ส่งเป็น Party Tiger มานะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็พี่อันนี้ <tsk> ขอเรียกชื่อด้านล่างแล้วกัน มนทน พี่มนทน พี่มนทน ส่งเป็น Safari Dog มานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย <chuckles> พี่เบคอนนูบ ส่งเป็น Hydra มานะครับ Hydra ตัวอะไรนี่ ผมไม่เคยเห็นเลย ตัวอะไรนี่ ถามเลย ต่อไปครับ ก็พี่ มนทนครับ พี่มนทนยังมาต่อครับ ส่งเป็น Spring Bee มานะ พร้อมกับเพชร 100M นะครับ ก็รับมาเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็พี่วารานครับ เต็มที่เลย วาราน พี่วารานส่งเป็น Love Lion Lucky Cat แล้วก็ Lucky Cat อีกตัวหนึ่ง Lucky Monkey ครับ Lucky Monkey แล้วก็ Spring Bee ครับ พร้อมกับเพชร 10M นะ แล้ว Lucky Monkey ต่อครับ แล้ว โอ้โห Lucky Monkey เต็มเลย เนี่ยครับ รับหมดเลย เฮ้ย ขอเคมก่อน ขอเคมก่อน อันเนี้ย ด้านล่าง ด้านล่างตกใจนิดหน่อย ด้านล่างเนี่ย ตกใจนิดหน่อย พี่ โอ้ พี่ โอ้โห ซูเปอร์ หมวกซูเปอร์ ตอนแรกนึกว่าหมวกซูพรีม <chuckles> หมวกแดงนึกว่าหมวกซูพรีม แต่งตัวโคตรเหมือนเลย อะไรเอ่ย พี่ไลท์ส่งมาอีกแล้ว มาเมโล แองโกนี่ เฮ้ย ขอบคุณด้วยนะครับ โอ้โห พี่ไลท์รวยมาก เดี๋ยวพี่ไลท์ เฮ้ย โอ้โห ตัวอีเวนต์เต็มเลย พี่ไลท์ โอ้โห ตัวอีเวนต์ อย่างเยอะเลย โอ้โห โอเคนะมารับกันต่อแล้วก็พี่คาครับพี่คา โอ้โฮ ตัวนี้หายากเนี่ย ส่งเป็น Easter Yeti นะครับพร้อมกับเพชร 1B มา พี่คาพี่คาอยากเปลี่ยนชื่ออะพี่คามันแบบไม่เพราะเลยอะ เออแต่พี่คาก็ได้ original อะ มาครับก็รับมาเลยนะขอบคุณมากนะเพชร 1B ไม่ใช่หาง่ายๆนะพี่คาอีกแล้วส่งเป็นเพชร เดี๋ยวๆๆเพชร 89M ครับแล้วก็ 100M 100M พี่คาส่ง Lucky Tiger แล้วก็ 100M แล้วก็ตัวอีเวนต์ Safari Cat แล้วก็โอ้โฮเต็มไปหมดเลย Easter Dominus โอ้โฮ แล้วก็โอ้โฮเพชรอีก 250M พี่แล้วก็ส่งเป็น Lucky Monkey อีก Lucky Tiger โอ้โฮเยอะแยะเลยนะครับรับมา รับมา รับมาให้หมดนะครับรับมาให้หมดนี้อย่าให้เสียของนะเราอย่าให้เสียของ โอเคครับต่อนะครับแล้วก็พี่เดี๋ยวๆๆเลื่อนขึ้นก่อน อื้อฮือ <tsk> สำหรับพี่ IMD ครับ IMD ส่งเป็นเพชร 100K แล้วก็ Playful Playful นะครับส่งเป็นตัว Playful มา Dark Matter ด้วย Hardcore ด้วยก็ขอบคุณด้วยนะครับ รับมาแล้วก็พี่ OP OPQ ครับ OPQ นะส่งเป็น Lucky Tiger Hardcore อุ๊ย อันนี้ Hardcore ด้วยขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็เพียนต้าอังกี้ครับพี่ OP ส่งมาเยอะแยะเลยนี่แล้วก็พี่ GM นี่พี่ขอมันชื่อด้านหลังแล้วกันพี่ พี่ฮัวพี่ฮวบ <laughs> พี่ GM พี่ GM เหมือนกันแล้วนะพี่ GM พี่ฮวบมัน <laughs> ต่อไปครับก็พี่ TKK เลย พี่ TKK พี่กุไลซาวนะครับกุไลซาว ส่งมาเป็นปาร์ตี้แพนกวินนะครับ นี่แล้วก็พี่สายชนนะครับสายชน V2 สายชน V2 นะครับ ส่งเป็นสปริงกิฟฟินมานะพร้อมกับเพชร 800M โอ้โฮเยอะมาก นะแล้วสายชน V2 อีกแล้วนะครับพี่คนนี้สายชนจริงๆโอ้โฮส่งมาเยอะแยะเลยแล้วก็พี่ UW ครับส่งเป็น Party Exodus พร้อมกับเพชร 100M มานะก็ขอบคุณด้วยนะครับเพชร 100M เลยนะพี่ไลท์อีกแล้วโอ้โฮ เฮ้ย โอ้โฮ เพชร 10M อื้อฮือ M10 M10 Prototype พี่ไลท์ แล้วก็พี่ X ซิมคุงครับพี่ X ซิมคุงส่งเป็นเพชร 60M มาขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็พี่โอ้โฮ Thanks for video FC พี่ไทย พี่อะไร พี่กาเซโตะ เออ พี่กาเซโตะ อ้าวโห ชื่อแต่ละคนนี่คือ อ่านหลายพยางค์มาก เออ ส่งเป็น Sombrero Cat Golden มานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ พี่ไลท์อีกแล้ว ส่งเป็นเพชร 50M โอ้โห พี่ไลท์นี่เยอะแยะเลยนะ พี่วารานครับ ส่งเป็น Pixel Wolf นะ โอเคนะครับ แล้วก็ส่งเป็นเพียนต้า dog นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เออ ส่งมาทุกวันเลยคนนี้ครับ กดรับมาให้หมดนะครับ รับมาให้หมด เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ เราก็รับมาหมดแล้วนะครับ เพชรผมก็เพิ่มมาแบบลุกโชนเลย ลุกโชนเลยครับ มีเพชร 26 โอ้โห ตอนนี้เรามีประมาณ 27B แล้วอ่ะ ก็ถ้าโชคดีหน่อยก็ซื้อเป็นเจ้าตัว Huge Huge Rock ได้เลยนะครับ จริง เออ ซื้อเป็นเจ้า Huge Rock ได้เลยนะ มาครับ เหมือนมีคนจะมา Trade กับผมนะ ส่งเป็น quest egg มาเหรอ ทำไมเหรอครับ แลกกับอะไรดี อะไรเหรอ <chuckles> อะไร new อะไร new อ๋อ FC อ๋อ FC ครับ new อ๋อ new FC อ๋อ FC new อ๋อ โอเค โอเค ก็ว่าอะไร new new <chuckles> โอเค โอเค ว้าว thank ว้าว ว้าว โอ้ นี่วูวูแล้ว thank ไปครับ เหมือนเขาอยากส่งแบบฟรีๆจริงๆครับเนี่ย เออ เหมือนพี่เขาอยากส่ง open เลยไหม อยากให้ผมเปิดเลยไหมครับ อยากให้ผมเปิดเลยบ่ เปิดเลยไหม มาครับ เหมือนพี่เขาอยากให้ผมเปิดครับ ผมถามพี่เขาดูแล้วนะ เออ อย่างนั้นเราจะมาเปิดตรงนี้ Spawn World Lucky ไง เออ Lucky เราต้องเปิดในโซน Lucky ครับ Lucky เออ นี่เราต้องไปเปิดนะ ไปเปิดนะ รอพี่เขามาก่อน พี่เขาจะมาหรือเปล่า รอดูครับ เราจะมาเปิดในโซน Lucky นะครับ Lucky World พี่เขาต้องมาอย่างเงี้ย จะได้ Lucky ไง เฮ้ย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า พี่มา เออ นี่มา มานี่ตามผมมา ตามผมมาเลย ต้องเปิดในโซน Lucky นะครับ ต้องเปิดในโซน Lucky เท่านั้น มันถึงจะ Lucky จัดไปครับ ไป เปิด เปิดซะ เปิด อื้อ ปะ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  เปิด อ้าม อ้ามเลย อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆแบบอร่อยมากอะแบบเกลือนี่มันเค็มอร่อยแบบอร่อยกลมกล่อม <chuckles> กลมกล่อมกลมกล่อมจริงๆโอ้โฮ Angelity เอาคืนไหมพี่ พี่เอาคืนหรือเปล่าพี่เอาคืนหรือเปล่าพี่เอาคืนไหม เอาไหม <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอร่อยมากๆเลยเนี่ยอร่อยมากเลยนะ <chuckles> เค็มเต็มที่เต็มร้อยไอโอดีนมีไอโอดีน โอเคนะครับก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกัน part หน้านะสำหรับใครที่อยากส่งอะไรมานะครับก็ส่งได้นะครับชื่อนี้เลยนะ บ๊ายบายนะครับ